อ่ะ
โดด
ปัง
ตรงบันไดเลื่อน
ค้างแต่
น้องสาวข้าจงดูและนำไปใช้นะ
โดดค้างแต่ดูล่องไงดี
ได้ได้เลย
จงดูและนำไปใช้
โอ้
อ้าว
ยอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่าใช้เลย อย่าใช้
อุ๊ย
Watch and learn
Watch and learn
เลย watch it เลย
เลินไหมล่ะ นี่ฉันเตรียมตัวตั้งหน้าตั้งตารอสำหรับการกระโดด obby แล้วล่
อ๋อเหรอ
ดูหน้า
ทำไม
ะ
ดิ
หน้าตานายมันแปลกๆอ่ะ
เออตั้งหน้าแบบไหนเนี่ย
เหมือนจะแกล้งคนอื่นเลยอะ
ไม่แปลกนะก็ปกตินี่
เกลียดอ่ะ
หน้าตาไม่ควรเป็นคน
เฮ้ยนี่มันเป็น obby ที่ยากที่สุดปะเนี่ย
เอาล่ะ ใช่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฉันจะพาพวกนายมาดูด่าน obby โอ้
อะไรอะโอ้โห
โอ้
โอ
โห
อ้ย่างสูง
ต้อง
นั่นน่ะสินะ
เลยอะ
ต้องขึ้นไปเขียวๆนั่นเหรอ
เอ้ ย แล้วดูตรงนี้สิมีเจ้านูบคอยต้อนรับของพวกเราด้วยล่ะสวัสดีนูบสวัสด
สวัสดีโนบ
ไม่นี่มันไม่ใช่คนเหีรอ
นาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราสามารถลากมันไปที่ไหนก็ได้ไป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 ออกไปข้างนอกไปไป
ลากไปไหนอ่ะ
ฮะ
พาไปตกตึกเลย
ไปไปไปเอาไปไปไป
ไปไปไป
เดี๋ยว
นี่นี่
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
นี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปอยู่กับพี่โม่เลยไอ้พวกนูบนูบเอาไปอยู่ด้วยกันเออนั่นแหละครับ
เฮ้ย ในฐานะราชา obby เนี่ยฉันเงยหน้ามองดูข้างบนแล้วฉันบอกเลยว่า
ยังไง
เครียด
เปลี่ยน map ทันไหม
ไม่ทันแล้วไปไปไปพวกเรา
โอ้ยอย่าไปกลัวดิ
ไปไปไปเลยอุ้ยเอ้า
กระโดดเลยดีกว่า อะฮะ
เอ้า
มันกวน
อุ้ย
อะไรอะ
ตีนจ้า
มันกวนประสาทอ่ะ
เอ้า
โอ้โห
อ๋อ
เอ้า
กวนประสาทเหรอ
อุ้ย
กวนยังไงอะหนูไม่เห็นกวนเลย
โอ้ย
บันไดมันร่วงเลย
บันไดมันเอียงแบบนี้เลยเห
อ๋อละ
อืม
รอ
อยากจะบอกว่า
เอ๊บครับเอ้
พวกคุณพวกคุณรู้จักเนกเนกไอเนโกแคทไหมคล้ายๆกันเลยวะ
ย อ๋อนี่มัน
อ๋
แคทเนโก
คือ
อ
เกมเกมเนโกะเหรออุ๊บแต่ว่ายัง
มาริโอเนโกะ
เอ้า
ไงอะฉันก็ต้องผ่านมันไปให้ได้อยู่แล้วเอ้ยเอ้ย
อึ๊บอึ๊บ
โอ้
โอ้
โอ้ย
เออมันกวน
โอ
ไปไหน
จริงด้วย
โอ๊
ใจเย็นๆดิเพื่อน
ย
มันมาริโอเนโกะชัด
ค่อยๆทีละนิด มาถึงตรงนี้แล้วก็กระโดดเอ้ยเฮ้ย
อุ้ยเอ้า
มันต้องไปยังไงอะ
โอ้
โอ้ย
ต้องขึ้นไปยืนข้างบนให้ได้ก่อน
หลุด ยาก อะ
เฮ้ยนี่พวกนายอ่อนจริงๆเลยนะแหมแม่คนเก่งทำให้พวกเราดูหน่อยสิว่ามันต้องไปยังไงอะฮะ
โอ้นั่นน่ะดิ
จริงค่อยๆขึ้นตรงนี้ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยเอ้ย
มีจุด save ไหม
พี่เกดช่วยด้วย
เอ้า เฮ้ย
เอ้ย
เศร้าจัง
มัน
แหลกแหลก
เอ้ยผมมาแล้ว
ตายเลยเออ
อันนี้ทำไงอะ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
โอ้โห
ฉันโมโหจัง
คือคือบันไดมันย้ายไปย้ายมา
หนูยังไม่ผ่าน
รู้สึกเศร้าอ่ะ
ไม่ผ่านอันแรกเลย
โอ้ย
ในฐานะราชา obby นายคิดเห็นยังไงกับเอ่อ obby อันนี้เหรอครับพี่
อะ
ยืนยันคำเดิมครับเปลี่ยนแมปทันไหม
ชมโม
อันนี้เป็นยังไงพี่กิตไปยังไง
ใจเย็นใจเย็นตอนนี้เราต้องพยายามขึ้นไปให้ได้ก่อน
เฮ้ยหลอกมันหลอก
มันยากอ่ะฉันไม่รู้ว่าเราต้องขึ้นต้องขึ้นไปยังไงถึงจะไปตรงนั้น
โอ้ย
โอ๊ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กระโดดกระดึบตรงนี้ไปใช่ไหม
มันมันไปไหนเนี่ย
ตรงนั้นมันทางหลอกนะ
ว้ายโอ๊ยเฮ้ยทำไมมันเปิดได้อะ
โอ๊ยโอ๊ยโดนขังโดนขัง
โอ้
โอ
เพื่อนๆมันเปิดได้แล้วแล้วพี่ไม้
้
โอ
เราไปไงต่อ้ต่อจากนี้
ย
อ่า
อะ
เอาใช่ครับอ๋อ
อ๋อกระโดดดึงอ๋อมันมากันไม่ให้เรากระโดดย้อยสินะได้ดิเพื่อน
อืมเราต้องหลอกเรา
เหมือน
โอเค
ต้องเราต้องหลอกล่อมันเราต้องหลอกล่อมัน
เหมือน บางทีมัน
เรียบร้อย
มันต้องออกแนวต้องกระโดดหม้ออ่ะ
มีทางปีนขึ้นตรงนี้อีกนิดหน่อยและจากนั้นเราก็เออ
มันมีอะไรหลอกเราไหม
มันมีแฮมเบอร์เกอร์ด้านบนด้วยนะเพื่อนไม่ต้องกังวลไปเฮ้ย
ขอโทษนะ ไม่ไม่เห็นแฮมเบอร์เกอร์เลย
เฮ้ยวู้ฮู้
แป้ง
สบายม
ขอดูหน่อย
อ้าว
ากนี่มันคือแบบ obby ที่ง่ายที่สุดเท่าที่ฉันเคยเล่นมาก่อนแล้วล่ะนะพวกนายอยู่ไหนกันหรออุ้ยฉันเห็นอี
แป้งมาเร็ว แป้งมาเร็ว แป้งมาเร็ว
ฉัน
เออ
วาเกมเมอร์อยู่ข้างล่าง
ถ้านายพูดแบบเนี้ยฉันขอท้าให้นายเล่นจนจบทุกคนคะที่ดูคลิปนี้อยู่พี่แป้งจะเล่นจนจบเลยนะคะ map obby map นี้
อ่าถูก ต้องครับผม
สวัสดีชาโม่
เออฉันขอยืนยันคำเดิมว่าเปลี่ยน map ตอนนี้ทันไหม
<laughs> มันขึ้นได้
โอ้
สวัสดี
ไหม
เอ้ยเอ้าอะไรจะกระโดดลงมา
ชาโม่
โอ้โหแป้ง
ทำไมอ่ะเอ้า
หวัดดีเจ้
เขาไปยังไงอ่ะสวัสดีปา
รู้ไหมว่ามันมีโหมด spectator ด้วยนะพี่
อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันมีกับดักอะไรไหมใครไปก่อนได้ไหม
โอ้ เอาเอาเป็นว่า
รอแป๊บนึงพี่ไม้รอพวกเราด้วยพวกเราตามไม่ทัน
เรา เราตั้งรกรากอยู่ตรงนี้
มามามาเดี๋ยวเรารอ
เราตั้งลงล่างเพราะฉันไม่รู้ว่าข้างหน้า
กันก่อนดีกว่า
เราเราสามคนเราอยู่ตรงนี้แหละเราเกาะกลุ่มกันไว้เราอย่าเพิ่งไปไหน
มีอะไรไหม โอเค
จริง
บ๊อบเฮ้ยมันมันแปลกๆว่าบ๊อบ
ไม่แปลกไม่มีอะไรเลย
บ๊อบเย้
เออ
โอเคตรงนี้มีอะไรไม่รู้
มีอะไรอ่ะ
ฉันคิดว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เรา
ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากหรอกนะอ่ะพี่โม่ไป
เราพอแค่นี้ได้ไหมแบบโอเคค่ะ
เฮ้ยดูพี่กิตดิเขาชิลมากเลย
เฮ้ยไม่มีเหรอ
เอ้าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้ยพวกนายขี้กลัวเกินไปอ่ะเนาะพี่กิตเนาะ
เอาเหรอ
ถ้า
โอเค
เอ้
กระโดดลงไปก็
แล้วตรงเนี้ย
ตามฉันมาเลย
เริ่มใหม่
แล้วตรง
ตามฉันมา
หนูกำลัง
เนี้ย
เลย
หนูกำลังหาพรมพิเศษอยู่
มาแล้วมาแล้ว
ไปขายไหม
เอ้า โดนอะไรตุยัอ่ะ
ป งรีบลงมาให้ได้รีบขึ้นมา
พี่โมโดนสีแดง
เออ
เร็วๆแต่ด้านหน้าของเรามันเป็นบวกลบคูณหารอันนี้เราต้องทำยังไงกันดีอ่ะเดินไป
เฮ้ยเฮ้ยตกใจ
มันไม่มีเช็ค
เรื่อยๆไหมกระกระโดดไปเลยดีกว่า
checkpoint เหรอ
ไปเลย
เมื่อกี้ผมโดนสีเขียวสีเขียวแล้วร่วงนะโดนโดนสีเขียวร่วงนะโดดข้ามไปเลยนะ
ไปเลยไป
ฮะ
โดดโดดโดดเหยียบโดดเหยียบแล้วก็โดดเลยเหยียบแล้วโดดเลย
ฮะ
โอ้ยสีเขียวร่วงจริงฮึบเฮ้ย
เออ
ว้าย
อ่ามีคนร่วง
ฉันเป็นผู้นำแฟชั่นตามฉันมาได้เลยพวกเพื่อนๆเย้ขอบคุณมากเลยค่ะพวก
ไปใครจะไปก่อนเริ่มเลยพี่
มันร่วงเร็วมากเลยอะสีเขียว
เราจะช่วยกันและไปให้ถึงจุดสูงสุดให้ได้เลยนะ
เฮ้ย
มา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 เฮ้ยแล้วข้างหน้าเป็นเบอร์เกอร์
ไปปังเลย
ฉันรู้สึกข้างหน้า
นี่เบอร์เกอร์ตรงนี้ไม่มีอะไรนะปีนขึ้นมาได้เลย
ข้างหน้ามีเบอร์เกอร์
แน่ใจนะเธออะ
เลื่อนนะเพื่อนฉันรู้สึกได้
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจริง
เห็นไหม
เฮ้ยทำไม
จริงจริง
เห็นไหมเห็นไหม
เธอทำไมเธอถลายถลายถลาย
จริงจริง
เห็นไหมว่าเขายืนแปลก
ถลายถลายอย่างนั้นอะ เฮ้ยอะไรอะทำไมมันตกลงไปข้างล่างแล้ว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 ตรงนี้เราจะไปยังไงได้ฉันยืนตรงนี้ฉันจะยืนจนกว่ามันจะมีทางโผล่ขึ้นมาให้ฉันมีไหมมีไหม
มันลื่นเหรอ มันลื่น
เฮ้ยลองดูลองดูลองดูผู้หญิงเขียว
ไม่มีจริงเหรอ เฮ้ยเขาเดินเขาเขาเขาไปตรงนั้นได้อะหมายความว่าจะเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เออได้ไงอ่ะได้ไงอ่ะได้ไงอ่ะ
ๆฉันรู้แล้วให้โดดลงไปในทางสว่างสว่าง
โอ้ อะไรอะไรอะไรเฮ้ยระวังนะตกลงไปตก
อ๋อ
อ๋อ มันมีแท่นมันมีแท่น
ตกลงยังไงนะเราต้องเหยียบเบอร์เกอร์ก้อน
มันมีแท่น
โดดมาเลยเออ
แรกก่อนเหรอ
พี่พี่โดดมาแล้วมันจะมีแท่นมารองรับ
อยู่มา
โอเค
เฮ้ย
ระวัง
เดี๋ยวนะ
แป๊บแป๊บ
เลเซอร์แม่มีเลเซอร์สีแดงอยู่ใต้เท้า
ขออีกที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอขออีกทีนะ
โดดเลยพี่โมโดดมันจะมีแท่นมันจะมีแท่นมารองรับ
เพื่อนฉันเกรงว่าเราจะไม่ได้ตายเพราะ
โดดตรงไหน
ตรงนั้นแหละ
กระโดดตกลงไปแต่มันมีเลเซอร์อะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้มันพร้อมจะจีเราตลอดเวลาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ
โดดไกลหน่อยโดดไกลหน่อย
ฉันไม่ให้แกขึ้นไปหรอก พวกนายรีบมาเร็วฉันต้องการฉันต้องการอาสาสมัคร คนเออเดินผ่านไปก่อนที่จะเจอเลเซอร์
ได้เลย
อุ้ยอุ้ยเลเซอร์มันอยู่ใต้เท้าเราจริงๆด้วยอ่ะ
มันกำลัง มันกำลังส่องอะไรเนี่ย
อ่ะอาสาสมัคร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 
เฮ้ยอาสาเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้เฮ้
โอ้โห เฮ้ยตรงนั้น
ฮ่า
checkpoint เหรอ
ย พี่โม
จุด save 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 จุด save
โอ้โห
โอ๊ย
โอเคฉันเอง
ไปเลย
อาสาสมัครอาสาสมัคร
เฮ้ยจุด
โอ๊ย
สวยเลยเว้ย
save ว้าวว้าว
มาฉันมาแล้ว
โอ๊ยหนูลุ้นน่ะ
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะขอไปเอาผ้าแป๊บ
อ้า
สกอตมาทำไม
โอ๊ย
ปังเหลือ
เออ
ปางมาแล้ว
แค่ปังแล้ว
เหงื่อเหงื่อออกมือขอมาเช็ด
โอ้
ปัง
โอ้ วู
เอาละ
โอเคพวก
้
โอ้ save
โอ้สุดยอด
เราเฮ้ยเฮ้ย
แล้วทุกคนเรา save แล้ว
เออโอ้โอ้โอ้เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ออกก่อนออกก่อน
ยังไงยังไง
ฉันจะไปยังไงต่อไป
เอ้า
ชะตาชีวิตของฉันจะเป็นยังไงต่อไป ต้องติดชมติดตามชมตอนต่อไปนะบัดนี้
เฮ้ยเหมือนฉันเห็นอะไร
ไม่มันเหมือนมันมีมันมีเออมันมีกรอบๆอ่ะ
ลางๆนะ เออ
กรอบกรอบ เอามีคนล่วงนะ
เอา ฮะเดะ
แล้วเราจะวับ
แล้วฉันจะกลับขึ้นไปยังไงช่วยบอกฉัน
มาจุด save
เออ
ที
ปะ
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ไอ้บันไดมันเปลี่ยนทิศอ่ะ
พี่โมฉันอยากกลับขึ้นไป
นั่นดิเราต้อง
ถ้าเราตายดิ respawn ได้ปะมัน
กดยังไงอ่ะ
อึ๊บ
เออเออหรือต้องตุยวะ
อึ๊บลองตายดูครั้ง
ถ้าเกิดมันได้เปลี่ยนทิศ
มาไหมมาไหม
เออลองตายดู
ไม่มาแล้วมัน save ทำไมมัน save หลอกเรา
มัน save หลอก
นั่นดิ
หรือว่าถ้าเกิดตายข้างบนตายข้างบนจะ
มัน save ทำไมอ่ะ
save ตรงนี้ถ้าเกิดตายข้างล่างจะลงไปข้างล่างเหรอ
ฮะ
หา
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือตอน save มันเป็นภาษาอาหรับเราก็ไม่รู้ว่ามันอ่านไม่ออก
แป๊บนึงฉันขอฉันขอแปลภาษาแป๊บ รู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรจ๊ะ
แปลว่า
มันบอกว่าจ่าครับผมไม่ได้ตั้งด่านตรวจให้นะครับ
อะไรวะ
อ้าว
อ้าว
เอาคือ
บอกว่าเหมือนจะ save แต่ไม่ได้ save ให้
ก็คือไม่ไม่ไม่ได้
ผมไม่
หลอก
save อ่ะ
ไม่ได้ save checkpoint ให้มันหลอกเรา
มันหลอกเรา
โอ้
โอ
ย้
ยงั้นรอฉันเลยอีกประมาณห้าล้านชาติอะเดี๋ยวฉันขึ้นไป
จะบ้าตาย
โอเคฉันรอ
ผมเห็นสล็อต
ไม่อยากขึ้นไปแล้วอ่ะ
นายอยู่
ฉันขึ้นมาแล้วแล้วอย่างนี้ไปไงต่อโอ้ฉันเห็นพวกนายกำลังยืนอยู่ตรงนั้นอะ
เกาะให้ได้ เกาะมัน
เดินมา
เรา
ให้ได้เกาะมัน
เฉยๆแหละ
เราต้องเกาะ
ให้ได้
เกาะมันไปเฉยๆใช่ไหมเกาะเกาะ
แต่อย่าเกาะไว้เกาะไว้
ให้เกาะก่อนเกาะ
ฮึบอ้า
อ้าวอะไรวะนะ
มันไม่เฉยเหรอ
เอากรรม
เออหนูเศร้าอ่ะ
ฉันต้องการผมวิเศษ
หนูก็ถามหามันเหมือนกัน
มันมีเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
กลับยังไงอ่ะ
เฮ้ยแล้วมีความเป็นไปพี่โม่พี่โม่ทางนี้ไปได้ทางนี้ไปได้ทางเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
มาแล้วเว้ย
ไม่เชื่อ
แต่ต้องรีบไปแต่ต้อง
ไม่เชื่อ
โอ้โห
รีบไปเพราะว่าพื้นพื้นมันสลายไปพี่โม่ไป
แล้วไปให้ดูหน่อยดิ
โอ้โหแล้วโดดแบบโคตรไกล
ต้องรีบโดด
ไปไปให้ดูหน่อยดิ
ตรงนั้นต้องรีบโดด
ไกลมาก
ไกลเกินอะไปพี่โม่ไป
เอาปัง
โอเคเฮ้ย
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเออ
พี่กีด
ปังไม่ขึ้นทางนี้อ่ะ
เออ เออ
ฮะ
คือตอนนั้นแหละพี่หนู
อ่ะก็ได้
เฮ้ย
ตกลงมา
นี่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยได้เหรอ
นี่ไงมันมีจุด save อยู่ตรงนั้นน่ะ
มัน save จริงเหรอ
save จริง save ปลอม
ไม่รู้ว่าฉันไปแล้วอืม
อุ้ย
ไป ไป
แล้วแล้วใครจะไปโดดตรงนั้นวะเนี่ยโดดโค้งโคตรไกลี่
นี่ไง save น save จริง save จริง
ไม่รู้อ่ะ จริงหรือเปล่าเหอะ
แล้วมันมีทางแยกอ่ะ แป้งมันมีทางแยกไปข้างหลังขึ้นเพื่อขึ้นข้างบนกับไปสุด
เฮ้ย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 มันหายได้ไงมันหายได้ไง
แล้วนี่ปุ่มอะไรอ่ะพี่โม่นี่ปุ่มอะไรหรอ
มันหายได้ไง
ไม่รู้อ่ะ
ทุกคนเขาไปทางนี้กันน่ะ
เอ้า
เอ้า <chuckles>
ผมเป็นอ่าอีว่ากันนะโอเค
เฮ้ยมันดันมันดันมันดันมันแอบดันมันมีดัน
มันคือยังไงอ่ะ
ดันยังไงอะ
คือ มันเหยียบปุ๊บแล้วมันจะมีกำแพงใสๆออกมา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 
ว้าย ว้าย
เห็นไหมเห็นไหมอย่าไปเหยียบสีเขียวดิคุณจะไปเหยียบปุ่มดิเดี๋ยวก็โดนเพื่อนหรอก
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยแต่ว่าถ้าถ้าสมมติมันดันไปแล้วอะเราสามารถไปต่อได้นะใช่ป่ะ
จะเหยียบอีกแล้วเหรอ
แล้วมันดันกลับไหมวะ
ใช่ใช่
ฉันอุตส่าห์ขึ้นมา
มันยังไงดันยังไงอะ
ไม่ไม่ไม่
ถึงนี่ มันจะมีใครเหยียบอีกไหม
พี่ไม้พี่ไม้เจ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไปนะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
มาเลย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 ไม่มีใครเหยียบไม่มีใครเหยียบ
ไม่เหยียบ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 อันนี้สาบานสาบานเพื่อนเพื่อนรัก
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
<laughs>
จะไม่เชื่อนายต่อไปอะไรดันนะมันคืออะไรดัน
โอ้ รอตรงนี้นะ
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อน
อ่าคืองี้แจงแจงเห็นตรงนี้ป่ะฝั่งเนี้ย
อ่ะฮะ
เนี่ย
อย่านะอย่า
เห็น
มันมีกำแพงล่องหนอยู่
เหยียบนะ
เห็นเห็นมันมีก้อนใสๆป่ะ
มันจะดันเรา
อ่าเห็น
อันนั้นเดินไปใกล้ๆมัน
มันจะดันเราตกพี่ไม้มาพี่ไม้มา
มันจะผลักออกไปทางขวา
เออ เออ
ปัง
ปางพวกเรากำลังรอเธออยู่นะเธออยู่เธออยู่หลุมไหนเนี่ย
ฮะ ไม่ไม่เป็นไรหนูอยู่หลุมแรกอะหนูพยายามแล้วอะ
<chuckles>
โอ้
คือเหมือน
ย
เหมือนต้องเดินมาใกล้ๆให้มัน trigger ก่อน
ทรมานอะ
แล้วแบบเราเราต้องถอยออกมาเออ
ฉันขอแปลไอ save นี่ก่อนแป๊บนึงนะ
ปางมาเร็วพวกเรารออยู่
ไม่เป็นไรไปกันก่อนเลย
พี่รู้ไหมว่าไอไอจุด save เนี่ยมันบอกว่าอะไร
บอกว่าอะไร
บอกว่าอะไรหรอก็แบบว่าเป็นจุด save นี่
ไม่ มันบอกว่าฉันขอสาบานเลยว่าคุณจะไม่ได้เอ่อจุดตรวจก็คือจะไม่ได้
ฮะ
save
ไม่ได้ save oh my god
อ่า ไม่ได้ checkpoint ใช่ไหมมันเลยแปลมันงั้นอ่ะ
อืม
รับรับ
อันนี้คืออะไรอะปุ่มอะไรอะ
รับรับเอ้ย
กระปุ่มอยู่นั่นไง
ไปไป
ปุ่มพื้นหาย
ปุ่มที่ที่ที่ทำให้แจงด่าแป้งเมื่อกี้ไง
ปุ่มพื้นหาย <laughs>
อ๋
ชึบ
ใช่
อ
ชึบชึบเฮ้ยโอ้ยโอ้ยผ่านมา
แล้วฉันก็ตกไปเพราะงง
อืม
ได้แล้ว
อันนี้เป็นไงนี่เป็นยังไงอันนี้เป็นยังไง
อ่าจุ๊บแจงต้อง
ค่อยๆ
อ่า
เหยียบไอ้
มาระวังนะโอ้เห็นเห็นไอ้ที่มันล่องหนนั่นอยู่ไหมถ้าเธอ
เงาเงาสีสีขาวก่อน
ไอแผ่นใสนั่นน่ะ
เหยียบไอ้สีขาวปุยเมฆนั่นมันจะ
ถอยหลัง
อ๋
ผลักเธอตกไปทันที
เออ
อ
เลย
เดินไปเลยเดินไปเลยจุ๊บแจงตรงนี้ถ้าเกิดมันกลับผลักไปแล้วเดินไปเลยเออ
มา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 ค่อยๆมาเฮ้ยแล้วฝั่งนี้เดี๋ยวนะอันนี้มันทางลาดชันเหรอเนี่ยนี่มันเหมือนเป็นน้ำตกแองเกอร่าเลยเนี่ย
อืม
อาสาสมัครอีกเปล่า
ไปพี่กิต
รอบนี้ฉันจะลองเป็นอาสาสมัครให้
ฮึดฮึด
โอ้พี่
ฮึด
เอ้ย
ไม้โซ่
ฮึดฮึดฮึด
เอ้ย
ฮึดฮึดยังไงต่ออ้าว
อาสาสมัครอีวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยพี่โม
คุณต้องโดดคุณต้อง
<laughs>
น่ากลัว
แล้วมันเร็วมากเลยนะ
คุณต้องโดดค้างคุณต้อง
เฮ้ยปางฉันลงมาหาเธอแล้วฉันลงมา
อ้าว
คุณต้องโดด
หาเธอแล้ว
หวัดดี
ต้องโดด
หนูอยู่
แป้ง
ค้าง
ที่ไหนอะหนูอยู่ล่างสุดเลยหนูโดดพลาด
สวัสดีพี่โม นั่น
พี่กิตไปยังไงอะ
กด spacebar ค้างจุ๊บแจง spacebar ค้างเดินหน้า spacebar ค้างเดินหน้า
ต้อง
พี่โม
เออ
ค้างเหรอ
ใช่
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
ฉันตกลงไป
โอเค ไปด้วย
เรารอเพื่อนตรงนี้แหละ
โอเค
เออหนูเริ่มเซียนแล้ว
ปวดหัว
แม่งตกไปถึงไหนอ๋อตรงนั้นเลยนี่หว่า
<laughs>
ฉันไม่อยากเล่นแล้วอ่ะฉัน
ตกใจเลย
โอ้
ไม่ชอบตัวนี้เลยอ่ะ
หนูตกอีกแล้วหนูไม่เล่นแล้วได้ไหมเนี่ยหนู
โอ้โหถ้าตรงนี้ตกไป
ไม่ได
รอล่างสุด้นะ
<chuckles>
หนูเล่นแทมโบลีนรอก็ได้หนูโอเค
แล้วอันนี้ต้องย้อยขึ้นไปเหรอ
ย้อยขึ้นไปยังไงเออย้อยขึ้น
ใช่
โอ้โห
อุ้ยไม่ไม่ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผ่านยังไงมันมันเหมือนต้องต้องระยะมันต้องดูระยะดีๆ
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อน
พี่ต้องสะกิดขอบพี่ต้องสะกิดขอบมา
อะว่า เออต้องอย่าอย่าไปโดดไอ้ตรงนั้นอ่ะ
ฮ่า
เฮ้ย
ซารอสผมรออยู่ตรงนี้
เอาตรงๆนะไอ้ย้อยข้างอ่ะแจงสาบานเลยว่าแจงอ่ะไม่ค่อยแบบไอ้นี่เท่าไหร่
ไอ้ย้อย
ไม่ไม่ถนัดนะ
แต่ไอ้ย้อยขึ้นเนี่ย
ขึ้นเนี่ย ย้อยขึ้นไม่ไม่ชอบ
ชีวิต แจงจำได้ map หนึ่งคือ map อะไรรู้ไหม map ตามหาปากกา
เอออีแมทเอาปากกาดิย้อยยากมากรอเพื่อนตรงนี้
เออ
บาค้างแล้วเดินหน้าเรื่อยๆเออ
ค้างแล้วเดินหน้าเลยนะ
โอเคโดด
ค้างไว้ค้างไว้
ไม่แต่มัน
ไม่ติดเอ้ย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 เอ้
ยันตกหลุม
ค้างแล้ว
ย
ค้างค้าง
ค้างเออค้างค้างค้าง
เอ้ยเอ้ย
อ้า
โอ้ no
อันนี้ทำไงอ่ะ อันนี้ทำไง
โดดย้อยปางโดดย้อย
โดดย้อยโดดย้อย
ฉันเห็น ฉันเห็นพี่ชาโมอยู่จุดเกิด
<laughs>
<laughs> อย่ามาทำไมครับ อย่าทำไม
สวัสดี
ไม่อยากไปไหน
ครับ
พี่โมอยู่จุดเกิด
แล้วอ่ะ
ใช่
โอ้แล้วไอ้ตรงเนี้ยถ้าโดดผิดก็คือตกไปเลย
โอ้ เฮ้ยปังสู้ๆ
ไม่แม่นเรื่องโดดย้อยซะด้วย
อ่ะ
โดดค้าง
ฟัง
บันไดเลื่อน
แต่
น้องสาวข้าจงดูและนำไปใช้นะ
โดดค้างแต่ดูร่องไงดี
ได้ได้เลย
จงดูและนำไปใช้
โอ้
อ้าว
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่าใช้เลย อย่าใช้
Watch Watch and learn
What and learn
เลย watch it เลย
เลินไหมล่ะเลินไหม
<laughs>
อ๋อ
โอเค
ง่ายดีดิ
โอ้ยังดีนะที่มันตกไม่ไกลอ่ะ
มือฉัน มันเยิ้ม
หนูหลอนล่างสุดเลย หนูไม่เคย
อ่ะ
อ้าว
หนูไม่โดนเชือกโกโกวานะ
ถามจริงพี่น้องคู่นี้เป็นไรวะ
ทำไม
I'm back
ทำไมต้องโชคร้ายขนาด
จน จน จนในโม่มันขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้แล้วไอ้ไอ้ยอยขึ้นอย่างนี้นี่
พี่โม
โอ้
มันยากมากพี่โมงอะ
โอ้โหไม่ไหวเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
มือมัน มือมันเปียกไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้โอ้
ทำไม
โอ้โอ้
ทำไมถึงเลือกแบบนี้คะ
ไม่รู้
โอเคอ่ะ
เออ
เออ
เย
แล้ว
้
อ่ะ
มันขึ้นยังไง
ย้อย
ย้อยขึ้นไง
ย้อย ย้อยข้างย้อยข้าง
มันมีใครอยู่ตรงจุดนี้ไหมนี่ โดดแล้วนะ
<laughs> จุดไหนอ่ะ
จุดปุ่มเขียวอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
มัน
ปางมาเลย
ไม่มี
จะย้อยขึ้นยังไงอะเพื่อน
ก็โดดออกแล้วก็แล้วก็แหกเข้าไง
คุณ โดดออกอะ
คือเมื่อกี้ที่ผมทำนะ มันคือเหมือนผมเดินลงเดินให้มันล่วงก่อนแล้วผมกดกระโดดทันทีอะ
ฮะ
เออ มันจะอธิบายยังไง
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออ
เออโหโหโห
นั่นแหละแบบนั้นแหละเอาให้ติดเอาให้ติด
เอออย่างนั้นแหละ ปากกา
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย
น่ากลัว
เหงื่อออกเหงื่อออกมือ
แป้งแป้ง
รอนี่ได้ไหม
เหงื่อที่มือมันออกไปหมดแล้ว
แป้งไปโดดแป้งไปโดดฝั่งทางนี่มันเป็นลูกทางนั้นไม่ดีเหรอถ้าตกขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยก็ยังอยู่เออ
นี่เหรอ แล้วถ้ามันลื่นตกลงไป
เอาถ้าแป้งตกถ้าแป้งโดดตรงนู้นแล้วมันตกไปตรงเบอร์เบอร์เกอร์น่ะ ยาวเลยนะเอ
เอ้ยเอ้ย
อ อีกอันอีกอัน
เอ้ยผมลงให้ผมลงเอ้ยลงให้ก่อนลงลง
อุ้ย
ลงให้ก่อนลงให้ก่อนลงให้ก่อน
เอาดิเจ๊
ถอยไป
สวย
อ้าวโอ้โห
<laughs>
<laughs>
เออ
โอ้ย
เจะไม่ดีเจะไม่ดี
ไม่ไหวแล้
หนูไม่กล้าโดดตรงนี้ด้วยซ้ำอ่ะหนูทำยังไงดีวะเนี่ย
วไม่ไหวแล้ วแค่เห็นจุดนี้แล้วก็รู้สึกถึง ความทรมาน
ฟังนี้เนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหสุดยอดอะฟัง
ไอ้ปังวะ
จริงนะ
เอา
เล่นเล่นที่มือร้อนที่หัว
โอ้โหร้อนที่มือด้วย
เอ้ยเออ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 ลง
ร้อนทั้งมือทั้งหัว
ชิปล็อกเหรอชิปล็อกเหรอ
ลงลง
เออใช้ชิปล็อก
จิมล็อกจิมล็อกง่ายสุด
เออเห็นไหม
เฮ้ยสุดยอดแล้วเฮ้ย
ชิปล็อก
ชิปล็อกมัน
รอฟัง
ไม่มันเป็นผมเลยคือเหมือนแบบ
เว้ยมาเลยเว้ย
มา
มันโดดค้างนิดนึงคือขึ้นมาแล้วมันโดดต่ออีกที
ปังพวกเรายังรอลุ้นเธออยู่
ลุ้นลุ้นในปาง
โอ้ย
ไปปัง
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เออ
ว้าย
เออ
เอ้ย
เอาละ
อู
แล้วนะ
้
อ๋ออย่างนี้ยังไง
แล้วทำไมต้องร้องเหมือนกันด้วย
ตรงนี้ยังไง
มันเป็นกำลั
<laughs>
ดีอะ
งใจ
ฉันน้ำตาไหลเลยเนี่ยตอนนี้ฉัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อน
ฉันไม่อยากกระพริบ
อ่ะโม่ไปก่อน
เอางี้
ตาเลย
ถ้าถ้าให้ผมเดาไอ้สีเทานี่น่าจะ
สี
เออสีเทาน่ากลัว
สรุปตกตั้งแต่เหลือง
เฮ้ย ไม่ตกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มี
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรหายไหม
เฮ้ยรอดหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
ไม่มีอะไรแกล้งเราเลยไม่มีอะไรแกล้งเราเลย
แต่ว่าทางมันเล็กมาก เพื่อนต้องโดดดี
เอ้ยทำไมชะโม่โดดงั้นน่ะ
ไปกันก่อนเลยหนูรอได้
ไป
เออ
ไปแบบซิกแซก
อันนี้อันนี้น่าจะบันไดนะอุ้ย
ดึง
ฮะ
อุ้ย
ซิกแซกซิกแซกเพื่อนดึง ดึงดึงอย่าเอ้ยเอ้ยบันไดมันมันเหมือนมันมี
เอาฟังไปก่อนเลย
ไม่เอาพี่กิต
มันมีช่วงโปร่งใส
เออ
ไปก่อน
อยู่นิดๆนะ
ผม ผมเหยียบผมเหยียบอันที่ทึบนะผมบอกไว้ก่อนที่ผมผ่านมา
ฉันก็จะเหยียบอันเฮ้ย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 มันมีการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติเฮ้ย
งั้นงั้น งั้นแป้งลองเหยียบอันใสดู
<laughs> อย่าให้หนูขำได้ไหมหนูขอร้องหนูไม่มีแรง
เฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนมันจะพาพาเราผ่านไปยังจุดเรนโบว์นะเพื่อน
<laughs> อ่ะรอรอเพื่อนก่อนไหมยังไม่ไปนะ
ในโบข้างล่างเหรอ
จะไม่ไหวจะไม่ไหวแน่
เราเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อน
จะจับตามองพวกมันอย่างใกล้ชิด
<laughs>
โอ้
โอ้ยหนูเครียดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วๆพา
เส้นเลือดจะหมด เอามานั่นไงนั่นไง
พี่ไม
โอ้ยหนู
เอ้า
้
ได้ไงอ่ะ
เออเออ
โดนอันใส
เฮ้ยเป็นยังไงบ้าง
เหยียบแค่บันไดทึบ
อ๋ออยู่อยู่ตรงบวกนะบวกลบคูณหาร
โอเค
ฟางแค่เหยียบตรงบันไดทึบพอโปร่งใสอย่าเหยียบ
เฮ้ยแต่ต้องขึ้นมาให้ได้นะพวกเราจะตั้งใจรอพวกนาย
เคพี่
จากจุดนี้แล้วมันมี
ไกลเลย
ทึบทึบ
เหมือนเป็นลิฟต์พาพวกเราไปนะฉันคิดว่ามันไปได้ง่ายมากเลยล่ะ
เออโดดมา
แน่เหรอ
จริงเปล่าต้องการอาสา
แน่เดี๋ยว
เอาจริงนะ
สมัครไหม
เดี๋ยวเรากระโดดขึ้นไปพร้อมกันเลย
ผม ผมกลัว
ไม่เอา
ผมกลัวระหว่างทางที่มันแบบพาเราขึ้นไปมันจะมีอะไรมาแทรก
ไปพี่กิตไป
บาย
เฮ้ยได้
นี่ไงคนไม่กลัวมักจะเป็นนกที่ตื่นเช้าเสมอ
อ้อ
โอเค
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไปไปไป
ไม่ได้
เฮ้ยไปไง
ช่วยกัน
ไอ้แป้งเนี่ยมัน
ไปพร้อม
โอ้ยไอ้แป้ง
เอ้า นั่นไงไปพร้อมกัน
ไปทีละคน
หนูไม่ไป
ไอ้
มาวะ
หนูไม่ไป
แล้ว แล้วขึ้นมาเหยียบด้วยทำไมเนี่ย
อุ้ยชาโม่อยู่ไหนอะจุดเริ่มต้นน่ะ
แล้ว เริ่มใหม่เลย
หนูไม่มีแรงโดด
ไปไปก็ไปนะ
พี่โม ทำไมนายลงไปจุดนั้น นายลงไปจุดนั้นทำไม
ไม่แล้ว คือมันขึ้นมาทีหลังผมด้วยนะแต่มันทำให้ผมแบบกระตุกอ่ะ
เฮ้ยแต่หนูว่าจุดหนูว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่มันต้องบันไดมันต้องหายไปแน่นอน
โอ๊ย อ้า
หนูว่ามัน
ทีละคนไหม
โอเค
ต้องวิ่งรัวหนูว่ามันต้องวิ่งรัวขึ้นไปอ๋อ
ขอขอทีละคน เอ้าทำไมไม่ก่ออ่ะ
ฮ่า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 
ทำไมแป้งไม่
อุ๊ย
หวัดดี
ก่ออ่ะ
มาอยู่นี้ได้ไงเนี่ย
ผมเห็นคนคุ้นอยู่ข้างล่าง
ทำไมแป้งไม่ก่อ <laughs>
เห็นคนที่คุ้นเคย
อะไรวะเนี่ย ไม่เอาแล้วจะดูอาสาสมัครอีวาดีกว่าไปอีวาฉันฉัน ไปตอนนี้พวก พวกนาย
เออ
ระวังนะ
พี่กิตคือ คือที่สุด
ไหน ฉันดูอาสา
โอ้
โอ้ยใกล้จะถึงแล้ว
สมัครอีวาด้วย
พี่ระวังนะ
เมื่อกี้หนูจะถึงอยู่แล้ว
เอาเอาอ้า
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ
พี่กิตมันหลอกลวงเรา
อีวาล่วงคาตา
ฮะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยมันหลอกลวงเราโอ้ยมันหลอกเรา
เฮ้ยเฮ้ยเอา มันหลอกเหรอ
เฮ้ยหลอกหลอกหลอก
ตก หลอกให้ตกใจเ
เอาเหรอ
หลอกให้เข้า
ดินมาได้เลยจุ๊บแจง
ไปเลยเดินเดินเดินไปเลยจุ๊บจ้าเดินไปเลยไม่ต้องเกรงกลัวไม่ต้องเกรงกลัว
เฮ้ยไม่ได้จุ๊บแจงเดี๋ยวมันขึ้นมา
ใจเย็นใจเย็นมันมันจะค้างเฉยๆมันจะค้างเฉยๆมันจะค้างเฉยๆเฮ้ย
รู้หรือเปล่าว่าอาจจะไม่จริงก็ได้
กลัวกลัว
จุดไฟเฮ้ย
อืม
ไปอย่างสงบมีมือตบสีดำ
โอ้ เฮ้ย
ปังมาปังมาปังมา
ไอ้ตบตบไอ้ปังเลยอย่าให้มันผ่าน
ปังมา
ไอ้จอไอ้จอ
ปังมาไอ้ปัง
ไอ้จอพี่ขอพี่ขอ
โอ้
คนนี้พี่ขอ
ปัง
หนูรอได้
เอามันเอามันคนนี้พี่ขออยาก
หนูรอได้ทุกคนอ่ะ
เออตบมันตบมัน
ไปตบมันเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย จอจอจอเดินเดินไปเดินไปในระหว่างที่เราจะเกิดเดินไปในระหว่างที่เราจะเกิด
เฮ้ยเฮ้ยทำไมหนูไม่ พี่ทำไมหนูไม่อ๋อหนูต้องโดดขึ้นไป
ไอ้ปัง
<laughs>
รอเช็ครอเช็คแคนรอเช็คแคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่หนูโดดโดด
ได้โปรดจับมือเพื่อนของเราหน่อยสิครับ
ฟังนะ คำสามคำความไว้ใจ
อะอะ
จับมือปัง
ความ
มันไม่มีใคร
จับมือ
เพื่อน
ไว้ใจ
ไหม
มา
เพื่อนยื่นมือมาอยู่
ฉันไม่ได้ตบฉันไม่ได้ตบพี่กิตตบ
พี่กิต
ใช่เหรอพี่ไม่ได้ตบเลยพี่ไม่ทำอะไรเลย
ฉันไม่ได้ตบ
ไปเอาเฮ้ยอย่า
และแล้วเพื่อนผ่านเท่ากับเราผ่านเนาะพี่โม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันจุดเริ่มต้น
จริง
เย
สวัสดีเพื่อนสวัสดี
้
เราไม่จำเป็นต้องเรียนให้ผ่านก็ได้ถ้าเพื่อนเราผ่านได้
อ๋อถูกต้องถ้าเพื่อนเราผ่านเท่ากับจบ
ได้ ได้เวลาแก้แค้นทุกคนที่เราที่ผ่านมาแถวนี้
ทำไมอ่ะ
แต่ฉันมีมือพิเศษ
อะไรอะมืออะไรอะพี่ไม้
หึหวัดดี
ฮะ นายนายนายมีมืออะไรอะนายมีรหัสผ่านของตู้ลับเหรอ
เออ รหัสผ่านคืออะไรอ่ะ
ฮ่า
อะไรบอกพวกเรามา
บอกมา
โอ้เราสามารถเข้าไปได้เลยนี่โอ้มือตบพิเศษอ้า
อะไร อ่า
ขอด้วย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 
วโอเคเล ย
ไหนไหนไหน
โอเคเลย
ก็ยังไงอ่ะไม่เห็นมีเลยอ๋อเจอละ
มาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
นี่นี่แป้งพอดีฉันมาเห็นตรงนี้
อืม ไหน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 
นี่ ข้างนี้มันนี่ในป่า
ปังนิ่งนิ่ง
โอ้ สำหรับใครที่สำรวจแบบนี้
มัน มันเขียนอยู่นี่ไงหนึ่งสามสี่ห้า
อ้าวง่ายๆแบบนี้เลยเหรอพระเจ้า
ใช่ก็ไปกดก็จบ
ไหนตรงไหนอะ
stop
โอเคยอดเยี่ยมก็ถือว่า map obby นี้เป็น map obby ที่สนุกสนุก
แต่เราผ่านไงเราผ่านไง
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปตบคนอื่นก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ผ่านหนึ่งเท่ากับผ่านหมดปะ ตบ ตบ
เอาทุกคนสล็อตในบอกสองแมปไม่ใช่เหรอสองแมป
หนูพูดเลยนะ สเลดขึ้น
เออไหนบอกสองแมป
สองแปด
เออ
เออใครไปเล่น
แบบเดียวแหละฉันเหนื่อยแล้วสเลดฉันขึ้นคอแล้วฉันฉันกรี๊ดมากเกินไปเฮ้ยเพื่อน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  ถ้าฉันไม่ผ่านเนี่ยจะไม่มีใครที่ผ่านอย่างแน่นอน
เอาแต่ฉันผ่านแล้วอะ
เลยเหรอ
แบบนี้
โอ๊ย
อ้าว
อันตรพานนี่
อย่าขึ้นมาไอ้พวกที่กำลังจะขึ้นมาจะโดนมือตบเฮ้ย
คือ คือจะตั้ง
เอ้ย
เฮ้ยแม่สาวแม่สาวเบคอนแม่สาวเก
ป้อมตั้งป้อมตรงนี้เลย
อ้าย
อุ้ยไม่แล้วมาตบพวกเดียวกันทำไมเนี่ย
เฮ้ยยา ยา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 อะไรอะไรยายายาอย่าทำฉันอย่าทำฉันอย่าทำฉันเอาไปเอาไปไอ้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 เซอร์ไอ้เซอร์ไอ้เซอร์ไอ้ไอ้
โอ๊ย
นี่เนี่ย
บ๊ายบายเออเหลือแต่หัว
งั้นไปแก้แค้นเราต้องไปแก้แค้นคืน